เมืองคองอ้ายดองโฮมสเตย์ นาขั้นบันไดของไอ้ดองใช่ไหม อันนี้ใช่ของเขาปะ
ไม่ใช่
ของเขาคืออันไหนอะ ที่พักวันนี้ของพวกเราสี่สหาย มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บ
บรรยากาศอย่างนี้แหละกินเหล้ากินเบียร์นี้น่าจะดี กว่าเมื่อวาน
นั่งคุย
ใช่ ดีคืนนี้ก็นั่งคุยได้สี่คน
ลม
ดีขึ้น
มีไฟตรงนี้ข้างนอกนะนิดนึงนะ
นู่นไง
แต่คืนนี้ไม่ดูหนังแล้วเนาะ
อยู่ได้หนัง
ฟังเพลงดีกว่า
ฟัง
ตัดตอนย้อนมา
บรรยากาศดีมากฝนตก นอนเล่น นอนเปล
วันนี้มีหมูกระทะแล้วหนึ่งเดี๋ยวเราไปหาอะไรในมุ้งกินต้มมาม่าดีกว่า ต้มน้ำกินมาม่าเผื่อไว้
<laughs> มีอะไรน่าสนใจกว่ามาม่าไหม
ก็ลูกชิ้นทอดอะไรพวกนี้ยำ
ยำ
อ๋อไก่ย่างเมื่อกี้นะ
แต่ แต่อย่าไปคาดหวังนะ
<laughs>
ว่ายำเขาจะ
ก็จะ นี่ในเป็นหน้าที่พัก
อะไรอย่างเงี้ย อืม
ของเรา อันนั้นเป็นส่วนกลาง อันนี้คือที่พักของเรา
ดูทรายดิ ดูดิ
ปึ๊บ
มันเอาอุปกรณ์มาจากกระเป๋าออกมาแบก
ทำไมอะต่างวะเห็นไหม มันจะได้หยิบไปนะ
ตรงนั้นเป็นที่พัก
เหมือนมันกำลังจะหาอะไรสัก
เป็น
เราอะ
อย่างอ่ะแล้วแบบขี้เกียจ
พื้นที่ส่วนกลาง
หยุดก่อนหยุด
จะเอาออกมาแบก
โฮมสเตย์นี้ก็จะเป็น
ก่อน เพราะว่าแบงค์หนามากเลย 30,000อะไรนะ30,000ผมใจรู้30,000 บาท
พื้นที่ส่วนกลาง จันซ้ำซ้อน
ถอดยาร์ด
อย่า
ใช่ไหม
ที่ของเราไม่ได้
ถอดยาร์ด
ถ้าลงเดินไปนี่ก็คืออ้อมอ้อมตรงนี้ไปเหรอ
ใช่
อีตรงนั้นแหละ มันเป็น silhouette เบา
นั่นแหละ
โอ้โหขนาด41เลยเหรอ
ๆแต่คำนี้ไม่ฮาเลยนะ
กำลังเดินกำลังจะเอ็ดลื่นแฟลต
ก็จะได้เลยลูกนั้น
ตอน
อะไรนะคำว่าอะไรนะ
ตอนเช้า บรรยากาศนาขั้นบันได จาก อ้ายดองโฮมสเตย์ วันนี้ฝนตกทั้งคืน ก็เลยใส่ชุดกันฝน มาเดินเล่นในนา สวยงาม น่ารัก มุ้งมิ้ง ก็ดีเก็บชุดสนไว้ใส่วันอื่นๆ นาขั้นบันไดนะคะ อันนี้คือที่พักของเรา ทำไมเหรอ ก็คือต้องเดินกลับทางเดิมเหรอ มันยาวใช่ไหม นู่นค่ะหมอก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  อันนู้นเป้าดอยหลวงปะ ดอยหลวงเขาสูงๆอันนั้นนะคะ ที่หมอก ดอยหลวงเชียงดาวนั่นเองเอ้ยสวยนะ เอาจริง แป๊บหนึ่ง เดินกลับทางเดิมค่ะ ไม่มีทางไป
เราอยากไปทางนู้น เราจะเดินไปเล่นทางนู้นใครจะไปไหม
ไหนอะ
นู่นไง
คันนามันเล็กอ่ะ ดูคันนาดิ
เพราะว่ามันจะไปเห็นนาด้านล่าง
ไอครับ สวยเนาะ
ตรงนี้น่ารักมากเลย
ไม่เพราะเขาใส่ชุดสีขาว
เออสีขาวมันทำให้ดูน่ารัก
สวยนะ
เขาใส่ชุดสีขาวก็เลยน่ารักไง
เออ
นี่ไงไปดิ ใครจะไป
ไป ไปตรงนู้นตรงกระท่อมโน้น
เอาไปก็ได้วะ
กระท่อมไหน
นั่นไง
ถ้าเป็น
เพราะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยน่าเดิน
ว่าตรงนั้นมันเป็นนาลงไปน่ะเห็นปะอยากจะไปดูตรงนั้น
เดินที่กระท่อม
ไปครับ
มันไปไหนอ่ะ
ใครหนอโทรมาดีดี
โทรติดเหรอ
ไม่รู้ว่ามีสัญญาณยังอ่ะ มีแจ้งเตือนมาว่ามีคนโทรหาเนี่ย
แต่ว่ามันมีสัญญาณในระดับหนึ่งแล้วมันก็เด้งขึ้นมา
ทาง สมาชิกกลุ่มเราก็จะหลากสีหน่อย <laughs> กลุ่มเขาก็จะเป็นตรีม สีขาวนวลๆ
ทำไมเขาเดินคล่อง
ขั้นบันได โอ้โอ้โอ้ นาขั้นบันไดค่ะ เดี๋ยวไปถึงกระท่อมน้อยหลังนั้นก็จะเห็นนาขั้นบันไดชัดกว่านี้ เราจะ ถ่ายให้ดูไปจนถึงกระท่อมหลังนั้นนะคะ ดูคันนาขั้นบันไดก็จะสูง กว่า ปกติ และทางเดินก็แคบมาก ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ นี่นะคะ ข้าวก็ ออกรวงเรียบร้อย รังมดอีกเปล่า ก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้แหละที่จะพาเดินมาดู บรรยากาศของเมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ยอดดอยหลวงข้างหน้าก็จะมีเมฆหมอกปกคลุม เราก็เลยมองไม่เห็นยอดดอยหลวงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆที่พัก ประชากรส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวปกากยอ จุดหมายของทุกคนก็คือจะไป ที่กระท่อมหลังนั้นนะคะ เพื่อถ่ายวิวของทุ่งนา ผืนนี้นะคะ ก็ถ่ายให้ทุกคนชม ที่เมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ